คู่แข่ง Veloz คันนี้ทำไมถึงปังเกินต้าน ไทยมีเดือดแน่ สองพันยี่สิบสาม ก่อนฟังข่าวนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ ตลาดรถยนต์ที่หลายคนมองข้ามไปก็คือตลาดรถเจ็ดที่นั่งราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ที่วันนี้แทบทุกแบรนด์ใส่คุณสมบัติความเป็นรถลูกผสม crossover ยกสูงดีไซน์ภายนอกบึกบึนเข้าไป มันจึงกลายเป็นทางเลือกใหม่ของรถครอบครัว ที่ตัวรถนั้นไม่ได้ดูเป็นรถมินิแวนพ่อบ้าน ทรงสูงหน้าทิ่มลู่ลม พื้นตัวถังเตี้ยเหมือนกับรถยุค เก้าสิบ หรือยุค สองพัน ถ้ามองเผินๆนะครับ ก็ดูคล้าย เอส ยู วี ไปบ้าง ทำให้ยอดขายรถประเภทนี้บางแบรนด์พุ่งสูงทะลุกว่า เอส ยู วี ห้า ที่นั่งของหลายค่ายเสียอีกด้วยซ้ำครับ วันนี้การแข่งขันในรถเจ็ดที่นั่งไม่รุนแรงเท่าไหร่นัก เพราะมีผู้แข่งแกร่งแค่ สอง เจ้าก็คือ Toyota Veloz และ Mitsubishi Xpander แต่ก็ไม่แน่ใจในอนาคตอาจจะมีผู้เล่นที่มาแย่งกระแสได้เพิ่มมาบ้างก็ได้ ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นรถรุ่นนี้ เมื่อย้อนกลับไปดูตลาดอินโดนีเซีย พบว่ายอดขาย Hyundai Stargazer ช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันยี่สิบสอง ประสบความสำเร็จอย่างสูง หลังจากที่ยอดส่งมอบเดือนกรกฎาคมในอินโดนั้นน้อยมาก จนไม่แน่ใจว่ามันจะ success หรือเปล่านะครับ เอาล่ะ มาดูยอดกัน ยอดขายระดับ retail ของ Hyundai Stargazer ประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คัน ส่วนยอดขายเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง นั้น ได้รับรายงานว่าทะลุ สี่พัน กว่าคันแล้ว ถึงแม้ยอดขาย Hyundai Stargazer ยังตามหลัง Toyota และ Mitsubishi ในอินโดนีเซีย แต่ถ้าให้เทียบกับความเป็นแบรนด์หน้าใหม่ลงทุนฟอร์มใหญ่ยักษ์แล้วล่ะก็ ถือว่า Hyundai สามารถทำยอดขายแซงหน้าแบรนด์ Suzuki ไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลย ก็ขึ้นมาเป็นเบอร์ สาม ในกลุ่มรถนี้ได้เลย ดังนั้นโอกาสแนวโน้มที่ Hyundai Stargazer อาจจะคว้ายอดขายความสำเร็จในไทยได้ระดับหนึ่งก็ได้ ถ้าทำราคาขายดีๆนะครับ และเหตุผลสำคัญสุดๆที่ทำให้การตอบรับ Hyundai Stargazer ดีมากในอินโดนีเซีย ทั้งที่เป็นแบรนด์หน้าใหม่และยังไม่ strong มากนัก ก็คือ ข้อแรก การสร้างความแตกต่างด้านดีไซน์ มีการนำรูปแบบการออกแบบของ Hyundai Staria ที่ดูล้ำยุคล้ำสมัย มาประยุกต์ใช้หลายจุด เพื่อสร้างเอกลักษณ์โดดเด่น มาผนวกกับรูปทรงตัวถังอันปราดเปรียว สูงใหญ่ ใหญ่โต มีการยกสูง ซึ่งล้วนทั้งหมดถูกใจคนอาเซียนมากครับ และข้อที่สอง กลยุทธ์ราคาจำหน่ายก็สำคัญ เพราะตั้งราคารุ่นล่างสุดชนกับ Toyota Avanza Avanza ที่นั่นถือว่าเป็นรถราคาต่ำมากนะครับ แต่ตัวท็อปสุดก็มีออปชั่นที่เยอะกว่า Veloz ด้วย แต่มาในราคาที่ถูกกว่า Veloz ประมาณ ห้าหมื่น บาทเลย ทำให้เป็น choice ที่น่าสนใจ ข้อ สาม ฟังก์ชันการใช้งานรถคันนี้ถูกดีไซน์เพื่อครอบครัวและลูกค้าผู้หญิง คือมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกมากมายหรือตำแหน่งอุปกรณ์ใช้งานดูถูกใจลูกชายลูกสาวและแม่ย่ายายก็ชอบแน่นอนครับ ฟังแล้วมันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กมาก แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ารถครอบครัวทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจของจุกจิกเล็กน้อยเนี่ยอาจจะเป็นจุดสำคัญในการซื้อก็ได้ และข้อ สี่ ข้อสุดท้ายเลยก็คือบริษัทแม่ได้ลงทุนภาพลักษณ์แบรนด์อย่างอลังการในอินโดนีเซีย คือการประกาศโปรเจกต์โรงงานขนาดใหญ่ มีการพาทัวร์สื่อมวลชนให้ดูโรงงานด้วย การรับประกันตัวรถที่ยาวนานมาก รองรับการบริการ Hyundai Blue Link Telematics และมอบ Privilege พิเศษให้แก่ลูกค้าที่ซื้อรถอย่างคุ้มค่า สำหรับตลาดเมืองไทยนั้นสามารถใช้จุดขายเด่นใน สาม ข้อแรกได้ ก็คือดีไซน์ ราคา ออปชั่น ฟังก์ชัน แต่ว่าข้อที่ สี่ นี้เป็นการดึงความเชื่อมั่นในแบรนด์นั้น เป็นสิ่งที่ยากมากทีเดียว เพราะถึงแม้บริษัทแม่เกาหลีใต้กำลังฟอร์มรูปแบบบริษัทใหม่ในไทยอยู่ พร้อมเปิดตัวบริษัทใหม่ในไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบสาม แต่ไทยเราก็ยังไม่มีโรงงานผลิตฮุนไดเลย และก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการบริการ Blue Link ในไทยด้วยหรือเปล่า และสามารถมอบ privilege พิเศษที่จะทำให้ลูกค้าในไทยสนใจได้หรือไม่ เพราะถ้าหากทำได้เหมือนกับอินโดนีเซียทำได้แล้วแล้วก็ แบรนด์ฮุนไดจะถูกอัปเกรดความเชื่อมั่นทันทีอย่างกระทันหันเลย สำหรับ Hyundai Stargazer นั้นพร้อมเปิดตัวจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสาม ไม่สามารถระบุได้ว่าจะเป็นไตรมาสใด แต่คาดว่าหลังจากเปิดตัวฟอร์มบริษัทรูปแบบใหม่ภายในไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบสาม ครับ